วงในแฉแหลกทำไมเครื่องบินสัญชาติไทยทุกลำต้องบินอ้อมโลกไปอิสราเอล โซเชียลจวกเศรษฐาปากเปราะอย่ามาแก้ตัว จากกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากการออกมาประณามฮามาสจนส่งผลกระทบต่อชีวิตคนไทยในอิสราเอล และอาจจะส่งผลกระทบด้านจุดยืนของประเทศไทยที่มีต่อชาติอาหรับ จนเกิดเป็นประเด็นในขณะนี้ โดยพบว่ามีชาติอาหรับบางประเทศไม่ให้เครื่องของทอของไทยบินผ่านประเทศ ต้องใช้เส้นทางอ้อมในการไปรับคนไทยในอิสราเอล ในขณะที่เกาหลีใต้สามารถบินตรงได้ สะท้อนทางการทูตของเราอ่อนด้อยหรือไม่ ต่อมานายปานปรีพาหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ชี้แจงปมเครื่องบินไทย บินอ้อมเส้นทางอิสราเอล เหตุติดข้อตกลงเงื่อนไขบินผ่านน่านฟ้า โดยระบุว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือให้คนไทยและนักศึกษาไทยสามารถเดินทางกลับได้ ส่วนการบินผ่านน่านฟ้าเงื่อนไขของแต่ละสายการบินก็มีความแตกต่างกัน เช่นสายการบินของกองทัพอากาศก็จะต้องบินอ้อมไปบ้าง แต่หากเป็นสายการบินพาณิชย์ที่อยู่ในพื้นที่ก็สามารถบินตรงได้เลย ส่วนเครื่องบินที่บินจากประเทศไทยไป ถ้าเราไม่เคยบินผ่านมาก่อน ก็จะต้องไปทำข้อตกลงกันใหม่ ซึ่งเรื่องนี้อยากให้สื่อมวลชนและประชาชนเข้าใจที่จะทำให้คนไทยว่าทำอย่างไรก็ได้ให้คนไทยกลับสู่ประเทศไทยอย่างปลอดภัยและเร็วที่สุด ถึงแม้จะใช้เวลาเพิ่มอีก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ตามที ล่าสุดค่ะในเพจ Facebook เป่าปุนจุนได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าแรกๆนึกว่ามีแค่เครื่องบินทางทหารของไทยที่บินผ่านน่านฟ้าซาอุกับอาหรับบางประเทศไม่ได้ แต่นี่เครื่องบินสัญชาติไทยทุกลำไม่สามารถบินผ่านได้เลย ต้องบินอ้อมโลกเพื่อไปรับคนไทยในอิสราเอล แฮชแท็กเลวร้ายสุดๆในรอบ เก้า ปี พร้อมกับมีการแชร์ภาพข้อความระบุว่าทั้งพูดทั้งโพสต์ภาษาอังกฤษอวดตัวว่าเก่งอินเตอร์กว่าลุงตู่ แต่ไม่มีปัญญาใช้ภาษาอังกฤษที่อวดนั้นไปเจรจาให้เขาเปิดน่านฟ้าให้เครื่องบินไทยผ่าน อีกภาพค่ะก็เป็นการอ้างว่าเป็นข้อความของกัปตันนักบินท่านหนึ่งระบุว่าชัดเจนแล้วนะครับ เครื่อง Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด ทะเบียน เอส เอส ที เจ อาร์ รุ่น เจ็ดเจ็ดเจ็ด สองศูนย์ศูนย์ อี อาร์ ได้บินขึ้นเมื่อเวลา สองนาฬิกาสี่สิบหกนาที โดยใช้เส้นทางอ้อมโลก มุ่งหน้าขึ้นเหนือผ่านลาวเข้าสู่ประเทศจีน โดยใช้เส้นทางเหมือนเครื่อง Airbus สามสี่ศูนย์ ของกองทัพอากาศเมื่อวานนี้ มันบ่งบอกอะไรครับ บ่งบอกว่า แม้เป็นเครื่องบินพาณิชย์ เครื่องบินพลเรือน และเป็นสายการบินไทยที่เที่ยวบินปกติบินผ่านเข้าออกเส้นทางตะวันออกกลางได้ตลอด แต่ในภารกิจนี้กลับไม่ได้รับอนุญาตให้บินผ่านเพื่อไปยังอิสราเอล นั่นหมายถึงความสัมพันธ์ของไทยมีปัญหาชัดเจนนะครับ ไม่ต้องออกมาแก้ตัวใดๆ ความจริงมีหนึ่งเดียวครับ เพราะดันไปโชว์วงเล็บไม่ฉลาด ให้ชาวโลกเห็นว่าเราไปเลือกข้างใดออกสื่อไปทั่วโลก เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา จบข่าวครับ ขอให้เพื่อนๆนักบินพนักงานทุกคนอดทนนะครับ คิดซะว่าทำเพื่อพี่น้องร่วมชาติ และขอให้ทุกชีวิตปลอดภัยครับ และอีกภาพค่ะระบุว่าเป็นเรื่องที่ขำไม่ออกจริงๆครับ ผมนำภาพเส้นทางจริงของสายการบินอิสราเอลเอง บินผ่านตะวันออกกลางได้อย่างสบาย ทั้งจอร์แดน ซาอุ และอื่นๆ ใช้เวลาบิน แปด ชั่วโมง ขึ้นจากเทลอาวีฟ ไม่ต้องบินไปทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนด้วยซ้ำ เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยครับ เป็นคำถามที่ผมก็คงไม่ต้องการคำตอบครับ ไม่อยากฟังคำแก้ตัว ดูตามภาพแล้วกันครับ และพบว่าค่ะมีคนเข้ามาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากเช่น นี่ละปากพาจนพูดอังกฤษเก่ง ใช่ว่าจะพูดแบบมีหัวคิดเสมอไป ปากพล่อยทำให้มีเรื่องบาดหมางระหว่างประเทศ มั่นใจในตัวเองสูงเกิน ไว้อาลัยนายกรัฐมนตรีไทยจากพรรคเพื่อใครที่ไม่ใช่เพื่อชาติผมก็ว่าดีนะ ลำพังกำลังต่อต้านในประเทศทำอะไรไม่ได้ ย่อมสมควรเจอกำลังจากภายนอกมาส่งเสริมความชอบธรรมให้ถูกบีบออกได้เร็วขึ้น ผลเสียไม่กระทบเฉพาะเรื่องการบิน แต่จะกระทบถึงโครงการแผนงานต่างๆ ที่จะเกิดประโยชน์ต่อไทยในอนาคตด้วย ผู้นำรวยแต่ไร้บารมีก็จะเป็นเยี่ยงนี้ คิดถึงลุงตู่อยากให้ลุงกลับมาดูแลประเทศตลอดไป สงสารพี่น้องคนไทยรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ภารกิจนี้จากที่ยากแล้ว ยังต้องลำบากยิ่งขึ้นไปอีก คิดถึงลุงจัง เป็นเพราะการพูดไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบของท่านนายก ทำให้สถานการณ์เลวร้าย แทนที่จะช่วยเหลือคนไทยกลับสู่ประเทศไทยเร็วขึ้น กลับช้าลงไปอีก พูดไม่คิดปากดีก็แบบนี้แหละ เดือดร้อนกันไปหมด วาจาของเรามีภัย เพราะในใจของเรามีพิษวาจาของเราไม่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะไม่คิดก่อนพูดออกไป เพราะปากเปราะไทยเลยต้องบินเลาะขอบโลก